สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่ลีจ้า
มาจ้ะนี่จ้ะหลังจากผลงานที่ว่าพี่โยกับน้องแนนไปหามาเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เป็นของน้องแนนกับน้องแก้มนะจ๊ะนี่กองนี่ อ่าหน่อใหญ่ๆดีจ้ะนี่
อืม
อ่าเดี๋ยวจ้ะนี่ โพสต์ขายกิโลละหนึ่งร้อยเท่าละบ้าน
หมดไปแล้วโลละร้อย
เจ้า โลละหนึ่งร้อยบาทคอยดูจะมีคนสนใจสั่งไหมเดี๋ยวจ้ะนี่ เอฟ ซี ว่าไงเนาะจ้ะนี่หนอ <laughs> หนอขาวๆอวบๆนี่ กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพอปอกแล้วจะออกมาเป็นหน่อขาวๆแบบนั้นเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ อันนี้ก็ของพี่โยกำลังเริ่ม ป้าทำไมเหลือแค่นี้ละเมลี่ของพี่โยนี่
โคตรเลย แดดร้อนเลยโคตร
นี่เดี๋ยวจ้ะนี่ เมลี่ล่างแล้วก็ใส่ นี่จ้ะเข่งใบนี่ หนึ่งเข่งใหญ่เลยจ้ะนี่ นี่ก็หน่อใหญ่ๆเหมือนกันจ้ะนี่อันนี้เป็น ของพี่โยด้วยจ้ะ วันนี้ก็ย่ามขาด
เกมหาดันไหมน่ะเอง
อืม
ได้ไหม
สะพายไปก็ย่ามขาด
ได้อยู่
ลาไป
ลองกลับบ้านเดี๋ยววันนี้ หนูจะเป็นฮีทสโตรกแล้วบอก
ไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้เดินไปถ่ายที่ละ
หนูจะตามแม่
พอแยกย้ายกันหามัวจะตามแม่เลยอยากกลับบ้าน อันนี้ก็ได้เวลาปอกแล้วจ้ะนี่ หามาบาดเหนื่อยแล้วมาปอกเหนื่อยยิ่งกว่าอีกด้วยจ้ะนี่
ปอกมันเปลือกมันแข็งมันไม่เหมือนหน่อไผ่เขาเพราะเขาน่ะนี่ปอกง่าย อันนี้เปลือกมันแข็ง เล็บกำลังหลัดเดี๋ยวจะต้องนั่นอีกเลย เปลือกหน่อโจดนี่แข็งจริงๆอัน
จ้ะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวพี่โยก็จะช่วยเมลี่ปอกเหมือนกันนะจ๊ะ จ้า ร้อนไม่ร้อนเถอะ
เนี่ยนั่งบังพัดลมพัดลมซ้ายหัวมานั่งตรงนี้
สวัสดีจ้ามาจ้ะ
ไม่ขึ้นไปนั่งบนนู่นแล้วมันจะได้ ลม
ได้เวลาปอกหน่อโจรแล้วจ้ะ เหนื่อยกว่าตอนหาอีกจ้ะ ร้อน
น้องปิ้งน้อง
โยขึ้นไปนั่งข้างบนนู่นกันไม่โดนพัดลมเลยรู้สึกร้อนๆอากาศร้อนอยู่ด้วยจ้ะวันนี้ โอ้ย
อาบน้ำมายังเหงื่อแตกหลัก
เดี๋ยวยิบปังนี่มาปอกใส่อันนี้ก็ได้นะจ๊ะ
ตรงไหนงามๆก็เลือก
แต่ว่าก็ ให้น้องแนนโพสต์ไปแล้วจ้ะคอยดูจะมีคนสั่งไหม
มีวันสั่งก็แกงขายค่ะ
หน่อโจรนี่แกงขายได้ แต่ปลาหน่อโจรก็เชิงลอยให้แต่ว่าทาง
หน่อไม้นั่นนั่นใช่นั่นมันตัวนี้ หน่อใหญ่นั่น
ทางนู้นทำไมยังลอยฝนตกเนาะ
ไม่ได้ไปทางนู้นจะทีนั่น
ทางไอ้ต้นยูคาน่ะ
คนละกว่า
ลอยแตะน้ำขังเต็มทาง หน่อใหญ่ๆนี่พอหักมานี่ก็จะมาทอนเอาตรงบอนที่มันอ่อนๆนี่นะจ๊ะ ปาดดูถ้าในเชิงแข็งๆก็ไม่เอานะ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วจ้ะนี่นะ แน่ก็น้องแก้มก็ได้หลายจะตั้งน้องแก้ม นั่นได้ไหม ไม่ได้ทายได้
หาใครแต่ยายจัน
ถ้าอยู่ไข่ฮักไข่หมดเลยน้องเกมน่ะไปหาน่ะ
เดินตามตัวเขาละ ยายจันน้องไม่เห็นหรอก นี่นะยายจันนอโจดว่ะ ไม่เอานี่ว่ะ เอาแล้วฮักไปให้เขาตัว
มียามหน่อยๆให้ตะพายกัน
อย่างนี้ นี่หยิบหน้าตัวใหญ่ตัว
แม่แม่ หนูจะเป็นที่กระตุกอะหนูรู้ได้ไงล่ะว่าเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวหันใจไม่ออก
บอกเดี๋ยวก็ตัวเป็นผื่นแดงแล้วก็หันใจไม่อิ่ม แล้วก็จะเป็นลมแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นเตางอย <laughs> อาจารย์ว่าอร่อย
กำลังหาหนอจุดเพลินๆถุงยามเล็กก็ดีว่าเรือไปเห็นพอดีนะ
เนี่ยเลียไปหมดนี่ว่าฮักใส่นะหายไปไหนหมด
มันก็เลีย ขาด ขาดแบบผุเลยเพราะว่า
หลาย
พอ
มัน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 หลายคันน่ะเลยนี่มันสองปีหรือเปล่าเนี่ยถึงมันนานขนาด
ปีแล้ว
โดนทั้ง
มันนั่นเองเองแหละ
ฝนทั้งแดด
เมื่อเช้านี่จะยิบเอาไปแล้วก็บ้าน
ไว้ไปก็ต้องขนาด
มีขาด
นั้นก็ไม่เอาไป
เห็นตูดขาดอุ้ยเอาไปดอก ใส่ถุงหลากเดินเอาไป เอ้ใส่ตะกร้าเอาตะกร้าไป ของใส่กายหาว่าของใส่ถุงเช่ยเลยนึกว่า เห็นเด็กถือถุงละ
นั่งก็คือก็จะรับนี่โอ้ แต่นั่งทำไมเฉยๆอย่างกันนี่นะกลัวเหมือนก็จะรับ หนักเหงื่อออกคันหลัง
น้ำล้นทิ้งจ้ะ
อืม อืมคิดเลยจะคิด
เสียดายรอยมันบินหมดจ้ะเนี่ย บินแบบเป็นนอยาวๆ
อันนี้บินอ่ะมีแต่นอใหญ่ๆ คูณอย่างใหญ่มองไป
รวยก็ไม่มีใครไปหาดิ
ไม่ค่อยมีคนเข้าดอกนะ
แต่เขาบอกเขาหวงอะไรก็ไม่ค่อยมีคนไป อืมเลยยาว
ส่วนมากเป็นตะมอนไปเนาะเขารถใหญ่นี่เขากัน
มันอยากไปปกที่หลัง เพราะอันง่ายไปปกที่หลัง
จากนาจันว่าไงเนี่ยจะไปไหม ถามก็ไม่ตอบ
ยังว่าจักแหละแก้มเอ้ย
ปิด ปิดขายของ
หยุดเสาร์อาทิตย์
ปั๊มเท่านั้นก็เลาะถ้าไปผสมปนเปก็พอได้อยู่
ฝากกันนะ
อืม การติดถนนนี่ได้หน่อใหญ่ๆหลายหน่อเพราะว่าเขาเขาเขาก็เดินเข้าในเลย
ว่าข้างในมันเป็นจุดหนึ่งใหญ่
บ้านเนื้
นี่ก็โจทย์ใหญ่
อเขามีหนัง
พอปีที่แล้วเขาไปเขาไปข้างในเป็น
รำวง
หน่อยใหญ่ ว่าไปปีที่แล้วจะจอดในป่าใหม่ ก็เดินเข้าไปทางตะวันออกเลย
มาเด้อจ้ะใครบางๆก็มาช่วยบอกนอตโจตั้งแต่ตอนนี้
มาประโลงเล็บ ยังเพลงบ้านหน้าก็เพราะแต่เถอะ
เสียงอะไรตื้อตื้อตื้อไงกัน นั่งตั้งใจนั่งปอกก็จะนี่แต่พูดแต่คุยอะไรเลย
กัดฟัน
ถ้าได้นั่งโคกโนโจดแล้วมาคุยยักได้คุยอะไรดอกนั่งก็บลึงอยู่นั่นดิ
กัดฟันปอก
มีคนสั่งหรือเปล่า
เสียงเลยลื่น
ของยายนี่
จริงจริงๆเข้าไปดูด้วย มีธุระอะไรเนี่ย
แม่ก็มาดเลยอีต้นเด้งอีนั่นเดี๋ยวชงแต่ลูกมาให้แม่ดู ว่านี่ เรียนอยากได้ผัวฝรั่งว่ะ เท่าเท่าเท่าเนาะสิบสามคนนั่นน่ะที่นี่กูว่าจะไหวนี่ยาย ไหวอยู่เลย หญิงไทยไม่แพ้ชาติใดๆเก่งไม่แพ้ชาติใดๆหมู่มานั่งดูหัวเราะอยู่ทุกวัน บาดละลูกเป็นลูกลูกพี่สาวไอ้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 ไม้หรือใคร ไอ้ลูกคนเดียวน่ะ เดี๋ยวก็เรียนหนังสือนี่แหละ
เพื่อน นั่งใหญ่เลย
นั่นแหละดิ กินที่น้องได้ <coughs> แม่มา ลูกคนเดียวนั่นน่ะ เรียนน่ะเกี่ยวกับการเรียนน่ะพวกนี้ถ้าลง พวกไม่ได้ยังเป่าไม้หรอกช่วยแต่เป็นน่ะ
นะคะ
พวกพวกนี้ เดี๋ยวมีลูกคนเดียวก็แค่นั้น อย่า ไม่หนูนอน บ้านเลขที่อันสิบห้ามันของบ้านตูตู ถามหาอีกไม่รู้เลยรู้แต่หน้าแบบมันไม่รู้จักชื่อมันได้ ชื่อแทนสั่งพวงไอ้นั่นมาไอ้ไอ้หนัก ลูกไอ้ ลูกไอ้ ตัวนี้
ชื่อใครล่ะ
ลูกหลาน เด็กโกบนั่นแหละ
อืมถามว่าชื่อใคร
ก็ชื่อเด็กหน่อยนั่นแหละ
ชื่อลูกหลานยายกบ
ก็ชื่อลูกหลานเด็กโกบอีกก็กูจะรู้จักมันมันเด็กหน่อย
อ๋อบ้านตูนี่นะ
เออ ชื่อเรียนมา
นั่งไปนั่งมาก็หิวน้ำเลยจุ๊บ ร้อนแด่ว้าย เต็มหน้าจอเนี่ยละบะ
ไปล้างค่ะ ไปรับสาว
โอ้มาจ้ะนี่ปอกไปปอกมาไก่เสร็จแล้วจ้ะนี่ นอโจดเนี่ยของเมลี่ก็ได้กะละมังหนึ่งเลยนะ แต่ว่าของน้องแนนยังเหลืออีกหลายเลยจ้ะนี่ <laughs> นั่งปอกคนเดียว
หาสองคนปอกคนเดียวไว้เนี่ย
ลูกสาวหน่อยก็ไม่ยอมมาช่วยโปก
เดี๋ยวคอยดูช่างดูจะได้กี่กิโลกันน้อนี่
แล้วก็ช่วยกัน ปอกดอกเป็นไรดอก
แต่ว่าเดี๋ยว
มันก็ช่วยไปออมมือ
ปอกของพี่โยเซก็ต้องไปช่วยน้องแนนต่อนั่นแหละนะจ๊ะนี่ นั่งปอกไปนี่จ้ะมัน
แต่ของกับปอกโนกิเดกิเดโกนา
เปลือกมันแข็งจ้ะมันเลยปอกยาก
อย่าไปเลือกแต่ปอกโนงามให้คนช่วยปอกปอกโนกิเด เจ็บเล็บหมดแหละ
เปลือกแข็งเพราะว่ามันมันเริ่มแรงได้
แข็งจริงๆ
ขนาดฝนก็นี่ก็เช่นแต่ว่ามันก็ระเหยไวด้านเลยก็ดงน่ะ
มีแต่หลากโกไผ่อันแห่งไว
พอฝนลงปุ๊บบางทีแค่วันเดียวก็เตรียมดินแห้งแบบ แต่ก็เดี๋ยวนี้ไม่มีงัวเข้าไปเลยเด้เดี๋ยวนี้
ให้ได้ยินเสียงวัวเลยปกติ
มีงัวมีอะไรแล้วเพราะว่าที่เขาจะเอาหน้ามาไว้ให้ตรงปากทาง ปีนี้ไม่มี เห็นหน้าเห็นอะไรมาอยู่กับปากทางเลย
แต่ไผ่บนเขานี่ผิวมันจะนิ่มมากเลยจ้ะขนาด ได้มาตอนเมลี่ไปหาน่ะที่ถุงปุ๋ยนี่เมลี่ก็นั่งปอกคนเดียวเลย ก็แล้ว ไหวอยู่จ้ะ ที่คำไม่อะไร
มันน่ะมันเป็นไข่
ไผ่อ่อนๆมันผิวมันอ่อนน่ะมันก็นั่นดิ
แต่อันเป็นนอโจกับแข็งคือกัน
แต่ว่ามันหวานนะมันก็หวานดู
นี่
แต่จะไม่อร่อยวัดนี่ไม่ไม่อร่อย
คล้ายๆเนาะลวกนี่
ไม่ใช่มันก็เป็นมันยากอยู่
เออ
เห็นเหมือนไข่นกเขา เหมือนนอลวกนั่นแหละลองนอใหญ่ๆมากก็เป็นโพรงคือกัน
แต่เวลาเห็น เห็นเห็นโกนโกไอ้โกหนึ่งโกหนึ่งนี่แม่หลายหนูฮักเลิน โบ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 
เต็ม
เลินฮักเอาแต่บังบัง
เต็มถุงไวกว่าหนอโจด <laughs> หนอโจดมันน้อย
ไว้เองเดี๋ยวก็วิ่งลงทุลูทุกตังไปตัวไอ้กิน ขึ้นสองเกี่ยวสามเกี่ยว ไปหาจากเดือนหนึ่งติดติดกันนี่ก็จะลดน้ำหนักได้เลยแหละ ตุลาตอนลง
ลดไม่ได้ดอกมาถึงไงหิวใหญ่ <laughs> สาลาย
แต่พืชอาหารมากกว่าเก่าอีกนี่ เพิ่มพลังมากกว่าเก่าอีก แต่ถ้าเหนื่อยแม่ก็ไม่ค่อยหิว นั่งใจมันโกรนแข็งนะมันเป็นอะไรลูกอะไรถามหาเนาะ โกรนแข็งตรงนี้ โกรนเหมือนอะไรลวกนี้
ดีนี่ไป หาเฮ็ดก็ยังไม่ได้กินเขาสักทีเลย
เป็นหลับๆใช่ไหม
หาแต่ผลหยอดนี่แหละ หมดคึง
อืม
โอ้เดี๋ยวว่าจะไปภูผาชันก็ พอแรงเลย
เออไปผู้ผาชันเลยขึ้นนั่นแหละผู้ผาชันแหละ
จะมาว่าไม่ได้ปีนยังไงแม่
อืม
เขาชันยังก็ไหลเดิน
มันยังมีมันยังมีเห็ดงอกแบบนี้
ก็งอกตำขุด โศกนั่นเด้มันก็มีดินอยู่เนาะ ไม่ใช่เป็นหินมดกันไหนมันก็เป็นดินเป็นอะไร เดินขึ้นชันจน นี่เขาตั้งตรงนี้เนาะ
ขึ้นลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
เหมือนเหมือนเขาไอ้นั่นไหมน่ะพญาปราบไหมน่ะ
หลายสูงกว่าอีก ชันแบบนั้นแหละ
ต้องเกาะเกาะอันนั้นขึ้น ขึ้นไปหอบไม่ได้มีหาเฮ็ดต่ำลงมาจอย
เฮ็ดมีดา ผลหยอดเข้า เฮ็ดอยู่ต่ำพากันขึ้นสูง
เสียงจะเข้าแต่เปิดแต่เพียงเขาเรียกคนหนักตอนไหน
เสียงเรียกอะไร
ออกนานคันเด้อจนตั้งแต่บ่ายโมงแล้วบัด
เออนั่น
เที่ยง
นี่เท่าไรแล้วเรานี่ แม่ไม่ได้ดูอันนั้นดีเจนี่ทีนี้ ลืม เลยเวลาแล้วเด่น
โอ้ถึงบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดอยู่เลย
นี่ อ้าวก็ได้ริมอยู่แต่ว่านั่น นั่นแหละริมของน้องเน่นที่จะเอาไปล้างปอกหูทั้งนั้น หูตาปอกตา ก็จะแบ่งเอาไปปอก อีอีอีวังวันนั้นก็ลืม ไม่ได้ดู น้องแก้มเอ้ย หากจะเข้ารูเข็มช่างน่าอาย ไม่ไม่ไม่ลงง่ายเราค่ะ ที เนี่ย
ไม่ละแม่
เออ ลงยังไงละแม่ เอาตีเอ้ยมึงลงเลยมึงลงว่ากูอายเขาใหญ่มึงลงมาที แม่เฝ้าห้องห้องลูก
เปลือกแข็งจริง นี่จะไปอีกไหมน้อเนี่ย
อันนี้
มาจ้ะนี่ก็นั่งปอกกันไอ้เซ็ตซับเรียบร้อยยัง <laughs> โอ้ยแกยังไม่เซ็ตซับยังไม่เรียบร้อยนะจ๊ะ
ยังไม่เรียบร้อย เรียบร้อย
<laughs> คนปอกน่ะจะเซ็ตซับเรียบร้อยนี่เด้อจ้ะนี่น้องงามดีโจ้น่ะ ของพี่โยก็สองกะละมังนี่ของน้องแนนก็กะละมังหนึ่งจ้ะนี่ พี่โยก็ต้อง ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า